หลังจากที่เราฆ่าม็อบเสื้อเหลืองแล้วนะฮะ เราก็ไปต่อครับ เชี่ย ม็อบเสื้อเหลืองตายหมดแล้วฮะ กระทะครับ หลอนไส้ เปิดครับ เอาเปิดนี่นะฮะ เชี่ย ไอ้เชี่ยติดครับ ติดครับ เฮ้ย ติดบั๊กครับ อะไรของมึงวะเนี่ย อะไรของมึงวะเนี่ย ไอ้กออกทางอื่นก็ได้เว้ย เออสัตว์ ไม่เอานะฮะ กูไม่รู้ทำไม quest กูยังไม่เสร็จนะฮะ quest กูยังเหลือนะครับบอกว่าเสร็จแล้วครับ ผมต้องไปเออ แล้วกูจะ เชี่ยไอ้เชี่ยโดนครับ พี่โดนของของพวกเรานะฮะ สัตว์ วู้ฮู้ฉันจะบินบินไป เราจะเดินไต่ขอบ พี่น้องบินเยอะมากๆครับ เฮียโดนตลอดครับ พ่อคือจิงโจ้ครับ เฮียมึงเป็นที่อะไรครับ มึงตกใจ พี่ มาร์คชักว่าวฮะ ตกใจมาร์คชักว่าวสัตว์ โดนโดนสัตว์ คันหู ไม่รู้เป็นอะไร ครับเป็นโรคจิตครับมายิงชาวบ้านนะฮะ โป้ง headshot โป้ง headshot โป้ง headshot ดูครับกูยิงเฮียนี่นะฮะ โป้ง headshot โป้ง headshot เป็นพีวีบ่อยครับโป้ง headshot สัตว์ ใครยิงกูว่าสัตว์ โดน headshot นะฮะ ไอ้เชี่ย headshot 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 สัตว์ ใจยูเบส เจ็บครับ โอ้โหโคตรขังครับไม่ตายนะฮะโป้ง headshot เฮีย ร้องแค่อะไรครับร้องแค่อะไรสัตว์ร้องแค่อะไรสัตว์ ต้องเจอนะครับ ดูซี่ครับโอ้โห ผมไปต่อฮะ cash paycheck นะหลังจากที่เราฆ่าคนมามากมายนะได้ศัตรูมาครับ ที่บริษัท Running with Geezer นะฮะโปรเจเตอร์ ต่อเลยนะฮะต่อไปเป็นภารกิจ cash paycheck นะครับ โหลดนานนะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับ auto saving ไปกันต่อครับ โปร headshot อะไรไม่ยิงครับกูสงสาร โอ้ยเลยมาแล้ว เลยมาแล้วสัตว์ จัดหัวแม่งเลยสัตว์ไหนครับ เจอเลยเฮียนี้นะฮะโคตรดังครับ ระเบิดไปกินตะกุตำรวจ อ้าวระเบิดตา และชาชาลีแชปปินนะฮะ ชาลีแชปปินไปกินนะฮะ เฮ้ยกันไกลกันไกลคุณหมออ้อยนะฮะ เจ้า ระเบิดปิงปองนะเราไม่ใช่ระเบิดปิงปองนะครับเราจะใช้ระเบิดบอลเล่นะฮะ เฮ้ยเอาไปแดก มิว ตายซะเชี่ยไอ้ชูริเคนชูริเคน ชูริเคนชูริเคนจัดชูริเคนชูริเคนจัด ภาษาพิษไปแดกนะฮะ ถ้าใครโดนเอออันนี้นะฮะก็เป็นพิษนะครับเพิ่งไปแล้วก็ตายเองนะฮะเอาระเบิดของพี่ไปกิน ระเบิดของพ่อครับ เฮ้ยมาทางนี้ครับ ไอเฮียนั่นโดนครับ ขอโทษนะระเบิด ลูกหินระเบิดนี่เป็นระเบิดที่แรงที่สุดในเกมนี้นะฮะ พี่น้องครับ บูม headshot โอ้โห ขึ้นฟ้าเลยครับเชี่ยชูริเคน ไอเสื้อเหลืองครับมึงต้องโดนครับศัตรูกับกูนะฮะกดดูแผนที่นะเรามาถูกทางมาครับ เพื่อนเรามาถูกทางนะ ป่ามีดครับมีดป่านักราชนะมีดบิน เออมีดบินนักราชนะฮะ ไฟแช็กลายกัญชานะฮะชอบมากนะครับ เราเจอไดนาไมต์เกือบพังฮะไดนาไมต์โคตรเก่าครับไปขุดมาจากหลุมศพพ่อใครไม่รู้นะฮะ ขอโทษทีนะครับ <laughs> เชี่ย อันนี้อะไรไม่รู้นะ auto saving ครับ โอ้โหเตรียมตัวจุดระเบิดปิงปองนะหัวใจตอนนี้เต้นแรงครับ ปัก โอ้โหท่อแป๊บเสียงดังมากนะฮะ ระเบิดนี้เป็นปืนเออเป็นเป็นปืนยิงที่แรงสุดในโลกนะฮะ แรงสุดในเกมนี้เลยก็ได้ว่าได้นะฮะและยังมีแบบแบบนี้อยู่อีกหนึ่งหนึ่งอันครับ พี่น้องครับดูเอาไว้ครับ บูเมจอด ฟ้าสะเทือนสัตว์วันเต็มนะครับโอ้ ทำไมกระจกแตกไปหกบานครับ บูมโอ้ โดนกูด้วยนะฮะ ระเบิดขึ้นฟ้าเลยครับ ต้องเจอ sniper นะเราจะเป็นมือซุ่มนะครับ เราจะเล่นโหมดซุ่มครับ โป้ง สัตว์มาครับเล่น .A ฮะ .A เฮียอะไรล่ะถือปืนสัตว์บ้าเหรอ ใครพูดอะไรฮะ ตำรวจพูดที่อะไรครับ พูดที่อะไรครับ เอ้าแขนขาดไม่ตายอีกสัตว์ สัตว์ ไม่ชอบสไนนี้นะสไนนี้แม่งยิงไม่มันนะเราเจอสไนนี้ครับโอ้ตอนนี้เรากำลังเล่นพีบีอยู่นะฮะ เล็งนานมากครับโป้งให้ช็อต โอ้เปิดชิงช็อตทะลุสองครับเอารองเท้าไปแดกนะฮะ เอาถังสารมากินครับสารพิษนะฮะไปแดกให้เข้าใกล้ก็ไม่ได้นะฮะสารพิษ แล้วก็เตรียมระเบิด ระเบิดปิงปองครับเก็บตังค์ แล้วก็กลับบ้านไปหาที่รักของเรานะหาเมียของเรานั่นเองนะพูดง่ายๆครับ เออ quest cash paycheck ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะเราจะกลับบ้านไปหาที่รักของเรานะกลับมาตำรวจเยอะแยะนะฮะ Get on the graph นะติดต่อไป โอ้ยิงกันครับตำรวจ มีสัญญาณการขโมยนะว่าเรามาเอ่อแอบขโมยตังของแม่งนะฮะ ไม่รู้กูขโมยตอนไหนครับกูไม่ได้ขโมยครับกูแค่มาเอาไปเฉยครับ แม่กูสั่งนะฮะ ช่วยแค่ไม่แดกสัตว์ออกมาดิ สัตว์ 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 เอาไม่มีใครกล้ามาฮะ ออกทางลับครับ ควย โอ้อาวุธเยอะครับ อาวุธเยอะครับพี่น้องเก็บเก็บอย่างเดียวครับ สัตว์ออกทางลับนะฮะ เชียร์ครับต่อไปนี้ โดดนั่งสัตว์ quest นี้เป็น quest ที่ยากระดับหนึ่งนะ quest แรกนะเป็น quest ที่ง่ายสุดในเกมนะครับ นั่งครับ ออกจากทางลับเสร็จแล้วนะฮะ ปั๊บ โอ้เจออีเหี้ยเสื้อดำนะมันจะไปบอกคนว่าเขาเราขโมยครับ เราต้องแอบ โอ้เอาไปแดกแล้วเชี่ย ประตูพังแล้ว ได้ไหมไปแดกคุณตำรวจขวดตำรวจเฮ้ยสัตว์ โป้งนะจอดสไนเสียงเบามากครับโอ้สไนมีอัดเสียงด้วยกูว่าแล้วสัตว์สไนมีที่เก็บเสียงนะเป็นสไนที่เบาที่สุดในโลกนะสไนที่สูงได้แปดร้อยเท่านะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะ ซูมที่หน้าตำรวจเลยครับพี่น้องซูมซูมอีกคนเนาะตำรวจอีกคนครับ สัตว์ สัตว์ช็อต โป้งโป้ง headshot โป้ง headshot เสร็จเรียบร้อยครับ quest ของเรานั้น ต่อไปผมจะใช้ axe นะฮะ ในการทำสงครามครับ ออกไปแดก ไกลมากนะฮะ ไกลครับคลิกขวามันก็จะเด้งนะคลิกซ้ายมันจะปักนะฮะ ชูริเคียมกันครับตอนนี้คลิกขวามันก็เด้งนะมันจะเด้งครับ ไม่ใช่วิชานินจาครับ เดินฟุ้งเข้าฟุ้งเข้าชูริเคนครับผมไม่เป็นที่อะไรครับผมเก่งครับ เออมันไม่เด้งมาใส่กูนะ อ้าโคตรเก่งนะฮะ แต่ แต่กูไม่ตายครับกูโคตรเก่งอะ เทพอะไม่รู้คนในที่อะไรจะเทพขนาดนั้นนะกลับมาหาที่รักของเรานะฮะ ไหนลูกอมมาสัตว์เจ็บคอ วันนี้ผมไม่น่าอยากรีวิวเกมนะฮะเจ็บคอครับไป สนามบินมาครับ ไปหาเพื่อนนะครับรับเพื่อน ครับผม จบ quest นี้นะฮะ